สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มาแพ็คคู่กันอีกเช่นเคยนะครับ พบกับผมหนึ่งมั่นคงครับ
ครับผมแล้วก็เดอะเปาเช่นเคยนะฮะเจอหน้ากันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้นะฮะเราจะมาดูตัวลำโพงที่มีดีไซน์สวยๆ
อืมครับ อืม
แล้วก็ฟีเจอร์สเปคเด่นๆของเขาเนี่ยนะครับต้องบอกว่าสุดจัดมากๆนะฮะวันนี้อยู่กับรุ่นไหนฮะ
อืม ครับผม อืม อยู่กับ Ub+ S วัน Circle นั่นเองนะฮะ
จะมีอะไรที่น่าสนใจนอกเหนือจากนี้นะฮะเดี๋ยวตามชมในคลิปนี้เลยครับ
Let's go จุดเด่นของลำโพงตัวนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับเราจะเห็นว่า
อืม
Ub+ S วัน Circle ตัวนี้จะมีรูปทรงเป็นทรงกลม
ครับ
แล้วก็เสียงที่เขาให้ออกมาเนี่ย มันจะออกมา สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ
โอ้ ก็คือตัวเล็กๆแค่นี้มาแบบสามร้อยหกสิบเลยนะอ่า
โอ้ถูกต้องครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นสเตอริโอในตัวด้วย ออกซ้ายออกขวานะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เขา built in ไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนในตัวอีกด้วยน่า
อ่าดีนะเนี่ย
ใช่ เหมาะสำหรับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่นะครับ ที่สามารถใช้งานได้ทั้งฟังเพลง ดูหนังใช้พกพาใช้วิดีโอคอลประชุมก็ได้นะครับผม
ครับ อ่าคือต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยนอกจากในเรื่องของตัวดีไซน์ที่สวยแล้วเนี่ย
ครับ
เรามาดูที่แบบความแบบเป็นเอกลักษณ์ของเขาก่อนดีไหมเอาเรื่องของแบบภายนอกก่อนเลยแล้วกันนะฮะเป็นยังไงบ้างครับหนึ่งตัวนี้
อ่า ครับผม อ่า ดูจากลักษณะภายนอกนะครับ อันดับแรกเราจะเจอกับ
อืม
อ่า พลาสติกกันก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็น
ครับ
อ่า ในรูปแบบของ ที พี ยู
อืม
แล้วก็ข้างๆนี้นะครับ ก็จะหุ้มด้วยผ้าพิเศษนะครับ
ครับ
กันน้ำในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า
อ่า
นะครับผมแล้วก็บางส่วนนะก็จะเป็นอลูมิเนียมนะ สังเกตที่มีสีเงินๆตรงนี้
ครับ แล้วตัวนี้เป็นไงบ้างน้ำนงน้ำหนักหนักไหม
โอ้ ตัวนี้น้ำหนักกำลังดีนะครับ หนึ่งกิโลเท่านั้นเองนะครับผม
อ่าก็คือแบบพกพาง่ายอยู่ไม่ได้แบบลำบากอะไรและดีไซน์ก็สวยด้วยนั่นเองนะฮะ
ใช่ ครับผมเนี่ยอย่างตัวเนี้ยผมเลือก demo มาสีส้มรู้ไหมทำไมเพราะว่าผมชอบดราก้อนบอล
ใช่ไหมฮะ อ๋อ
<laughs> นะครับ
นี่ถ้าเป็นสีน้ำตาลนี่เป็นมะพร้าวเลยนะ
<laughs>
<laughs> แล้วนอกจากสีส้มเนี่ยที่เป็น demo แบบนี้มีสีอื่นไหมเผื่อว่าบางคนอาจจะชอบแบบสีที่มันดูแบบ soft ๆแต่งบ้านง่ายๆหน่อยอะไรแบบนี้
โอ้ นี่ตัวนี้เขามีให้เยอะเลยครับ มีมากถึงหกสีกันเลยนะฮะ
โอ้โห
สามารถเลือกซื้อกันได้เลยนะฮะ
อ่าเหมือนจะเห็นแวบๆนะที่กล่องก็จะมีให้ดูอยู่ด้วยนี่ประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นให้ดูแล้วกันนะฮะก็ถือว่าเป็นสีที่แบบมีให้เลือกเยอะหลายเฉดขึ้นอยู่ที่ว่าแต่ละคนเนี่ยชอบแบบไหนละกันเนาะ
อ่านี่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  อ่าครับงามสดใส อ่า ชอบแบบไหนจัดสีนั้นเลยนะฮะ
อ่าทีนี้นอกจากเรื่องสีแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสเปคข้างในกันบ้างดีกว่านะว่าสเปคของเจ้าตัว
ครับ
Ub+ เอส วัน ตัวนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างอ่ะเริ่มเลยฮะ
ครับผม ตัวลำโพง Ub+
อืม
S วัน นะครับตัวนี้ก็จะเป็นลำโพงที่มีในส่วนของ
ครับ
Woofer นะครับ เป็น Dual นะสองฝั่ง แล้วก็ Tweeter Dual ด้วยสองฝั่ง
อืม ครับ
รวมถึง Passive Radiator ก็ Dual เหมือนกันนะครับ ก็คือมาอย่างละสองเลยนะครับเพื่อทำให้เกิดมิติสเตอริโอรอบตัวลำโพง
อ๋อ ครับผม อืมก็จะได้เสียงครบๆทั้งลายกีตาร์ดนตรีได้เบสที่ครบถ้วนในทุกองศาด้วย
นะครับผม ใช่ครับ ตัวนี้กำลังขับรวมนะครับ
อ่า
สี่ สิบ วัตต์นะครับ บอกเลยว่าจัดเต็มอย่างแน่นอนนะฮะเสียง
อืม ครับเรื่องของแบตเตอรี่บ้างดีกว่า เพราะบางคนอาจจะแบบสงสัยเฮ้ยกำลังวัตต์ขนาดนี้เนี่ยมันจะให้แบบแบตเตอรี่เล่นต่อเนื่องได้นานหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะ
ครับผม อืม โอ้ตัวนี้บอกเลยว่าให้การเล่นที่ได้นานถึง ยี่สิบ ชั่วโมงต่อเนื่องนะครับ ชาร์จแบตด้วย ยู เอส บี ซี ได้นะครับแล้วก็เสียบ
ครับผม
สามจุดห้า Input ได้ด้วยนะครับผม
อ๋อตัวนี้นอกจากจะฟังผ่าน bluetooth แล้วต่อสาย AUX ได้ด้วย เผื่อใครมีแบบเครื่องเล่นเพลงนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ก็เอามาเสียบเข้าตรงนี้ได้เลยแทน bluetooth นั่นเอง
ใช่ครับ อ่าได้เลยครับผม
อ่า แล้วตัวนี้ bluetooth เป็นไงบ้างเวอร์ชันใหม่ไหม
ตัวนี้เวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลย ห้าจุดสาม
อืม
นะครับ
อ๋อนี่คือ bluetooth ใหม่เลยนะฮะแล้วเห็นของค่ายนี้ในรุ่นอื่นอ่ะมันก็มีตัวแอปพลิเคชันด้วย
ครับ
ตัวนี้ยังรองรับด้วยป่ะ
รองรับเช่นกันครับกับแอปพลิเคชัน Ub+ Seek นะฮะสามารถปรับแต่ง
อืม
อี คิว ภายในแอปพลิเคชัน แล้วก็สามารถลิงก์เป็น
ครับ
Matrix Mode ได้ด้วยนะครับ เชื่อมต่อลำโพง Ub+ ได้มากถึง แปด ตัวในระบบเดียวกั้นนะฮะ
โอ
แล้วก็สามารถใช้สมาร์ทโฟนเครื่องเดียวควบคุม แปด ตัวได้พร้อมกันเหมือนกันนะฮะ
อาอันนี้ก็ถือว่าแบบสะดวกเลยนะเผื่อบางคนอ่ะซื้อไปหลาย ๆ ตัวแล้วไปวางตามจุดต่างๆ ภายในบ้านภายในร้านอะไรแบบนี้นะฮะก็เรียกได้ว่า
ใช่ฮะ
control ผ่านมือถือเครื่องเดียวได้เลย
แค่นี้ว่าว้าวแล้วนะครับ ถ้าไปฟังนี่ยิ่งจะว้าวกว่านี้อีกนะฮะ
โอ้โฮ อยากฟังแล้วตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปทำการ
อ่า
Sound Test กันเลยดีกว่านะครับ
ครับผมไปกันเลย
You need cooling, baby, I'm not fooling. I'm gonna send you back to schooling. Way down inside, honey, you need it. I'm gonna give you my love. I'm gonna give you my love. Oh, want a whole lot of love. Want a whole lot of love. Want a whole lot of love. Want a whole lot of love.
When you appeared on the scene, suddenly I didn't know what to say. For the way that you smiled at me nearly blew me away. Oh, baby, where have you been? I don't wanna love you just for a day or for even a while, you see, 'cause I'm planning to stay. Give me one little kiss, show me you're mine, all mine. I've been waiting for this. Send me a sign, it'll be fine. So tell me what'll it be?
Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I, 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 I like your style. You, you make me, make me, make me wanna cry. And now I Beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh. oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I'll make you do it all again. I said, oh my God, I see you walking by.
โอ้โห ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ไปฟัง
อืม
sound test มานี่คือเสียงดีเกินตัวมากๆนะฮะ
ครับ
เห็นไซส์เล็กๆขนาดนี้นะอ่ะเดี๋ยวให้หนึ่งแบบสรุปสั้นๆให้หน่อยดีกว่านะว่าแนวเสียงของตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ
อืม ครับผมอ่าจากที่ได้ฟังกันไปนะฮะ
อืม
เราจะสังเกตได้เลยว่าอ่าข้างๆนะครับตอนนี้จะเป็นอ่าในส่วนของ Woofer แล้วก็ tweeter นะครับตรงนี้ก็จะให้เรียกว่าเสียงกลางกับเสียงแหลมที่อ่ากลมกล่อมนะฮะนุ่มนวลนะครับแต่ว่าถ้าเราได้ลองหมุนมาฟังตรงฝั่งที่มันเป็นเบสซี่ตรงนี้นะครับนี่จะเป็นส่วนของ
ครับ อืม ครับ อ่า
passive radiator เราก็จะได้ยินเสียงเบสที่ชัดหนักแน่นมากขึ้นนะฮะเพราะว่ามันเป็นมุมกระจายเสียงที่แตกต่างกันนะครับผมก็สามารถฟังเพลงได้หลากหลายแนวเลยครับป๊อปได้ร็อกได้นะครับแจ๊ส
อ๋อ อ่า อืม
standard ก็สามารถฟังได้นะครับ
ครับ อา
ลูกทุ่งโจโจ้ก็ฟังได้เหมือนกัน
โอ้โฮ ชอบเลยนะ
ครับ
ทีนี้แล้วถ้าเกิดว่าเอาไปดูหนังอะได้ไหม ถ้าเราแบบเราซื้อแบบไปสองตัวอย่างเงี้ย
ดูได้เหมือนกันครับเพราะว่าตัวนี้นะครับมันมีระบบ
อา
bluetooth ห้าจุดสาม แบบ low latency นะครับเราเชื่อมต่อเพื่อสามารถดูหนังได้เลยนะครับออกแบบมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
ครับ อืม ก็คือเสียงมันกับเสียงกับภาพเนี่ยมัน sync ตรงกันใช่ไหมไม่ delay อาเพราะฉะนั้นใครที่แบบสนใจนะดีไซน์แบบสวยๆนะครับไปวางดูแบบเขาเรียกว่าดูหนังได้ดูซีรีส์ได้ฟังเพลงก็เพราะคือสามารถซื้อสองตัวไป
ซิงค์ตรงกันถูกต้องครับ อืม ครับ ได้
pairing กันได้เลย
โอ้สุดยอดเลยนะฮะ
อา และที่พูดมาทั้งหมดนี้นะครับราคาของเขาเป็นยังไงบ้างฮะหนึ่ง
ก็ Ub+ เอส วัน ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ตัวละ
อืม
หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนั่นเองครับ
อ่าเฮ้ยถือว่าราคาดีนะสำหรับสเปคดีแบบนี้นะฮะกันน้ำได้
อืม คุ้มฮะอืม
ต่อเป็นสเตอริโอได้ low latency bluetooth ห้าจุดสาม
ครับ
ต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้แบตอึดอีกต่างหากถือว่าราคาดีมากๆนะครับซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้นะครับเราก็มี
โอ้
demo ให้ลองฟังด้วยใช่ไหม
ครับสามารถเข้ามาลองกันได้ที่ร้านมั่นคงสาขา Audio Cafe ที่ Stadium วันนะครับ
อ่าถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดนะที่อยากจะแวะเข้ามาลองก็มาลองได้นะครับหรือว่าถ้าไม่สะดวกนะครับก็ช่องทาง online ของเราเหมือนเดิมนะครับผมได้ทุกัช่องทางเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมกันหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
คร บ ครับ สวัสดีครับ